นายกรัฐมนตรีลงนามประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในจังหวัดสงขลาหลังสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลายมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพร้อมเดินหน้าฟื้นฟูและเยียวยาประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่จังหวัดสงขลาซึ่งประกาศไว้เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 หลังสถานการณ์มหาอุทกภัยคลี่คลายลงจากการที่น้ำลดลงและการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนได้รับความร่วมมือร่วมใจจากภาคประชาชนหน่วยงานรัฐฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องสามารถบังคับใช้มาตรการตามที่กำหนดในกฎหมายต่างๆได้ตามปกติแล้วทั้งนี้ประกาศฉบับนี้กำหนดให้ข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่ออกภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินทั้งหมดสิ้นสุดลงโดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแม้สถานการณ์ได้คลี่คลายลงจนแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินได้ในระดับที่พ้นขีดอันตรายรัฐบาลยังคงเดินหน้าดำเนินการเยียวยาและฟื้นฟูความเสียหายของประชาชนพื้นที่ประสบภัยอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติโดยในวันที่ 6 ธันวาคมนี้นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อติดตามการเยียวยาและฟื้นฟูประชาชนในพื้นที่ต่อไปผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน